And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit.
มาดูช่างโก้รีดบังโคลนกันนะครับ ตอนนี้
ใกล้แล้ว
เป็นไงช่างโก้ รู้สึกว่าได้เครื่องมือใหม่จะทำงานสะดวกสบายกว่าเดิมไหมครับ
สบายบ้าเหงื่อดูเหงื่อ เหงื่อเตะเหมือนเดิม
สำหรับงานบังโคลนก็
แต่
สั่งขึ้นได้นะครับ
ได้คุณภาพที่ดีกว่าเดิม แน่นอน
ดูว่าเรียบนะครับหมุนโชว์หน่อยครับหมุนโชว์หน่อย
ครับนี่เพื่ออะไรเนี่ย
เพื่อความเท่ไง
อ๋อหมุน
เราเท่
นี่ให้ดูเครื่องมือก่อนไหม
โอเค
เครื่องมือ
เครื่องรีดบังโคลนนะครับ
เสร็จวันนี้เลย
โลโก้เดิมครับ K&K ไปวัยรุ่นอยากได้ก็ทักทายกันเข้ามาเลยนะครับ
ใส่วัยรุ่น ดูผิว
อยากได้ทรงไหนดูผิวนะครับ นี่ความตึงความตึง นี่บังโคลนอันนี้เสร็จยังครับบังโคลนซี
ยัง เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย
มีเรืองด้วย
โน่นถัง
นี่ก็ถัง
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign.